ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันเสาร์ที่ 14 กันยายน 2567 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ทำแท้งดิจิตอลวอลเล็ตแถลงนโยบายแล้วไปได้ นายกอิงไปเชียงรายทันทีราวกับถูกกดปุ่ม ประเด็นกลัวทำผิดรัฐธรรมนูญมาตรา 162 รัฐบาลต้องแถลงนโยบายก่อนเข้าบริหารราชการแผ่นดิน ไม่ใช่เรื่องโจ๊กนะครับ เป็นเรื่องจริง สิ่งที่สังเกตเห็นจากรัฐบาลนี้คือ เริ่มต้นก็ตั้งการ์ดสูง ไม่ทำอะไรที่มองดูแล้วสุ่มเสี่ยง อาจทำผิดกฎหมายหรือรัฐธรรมนูญ แม้จะสายไปบ้าง เพราะแค่คดีครอบงำก็ถูกจองกฐินไปหลายกองแล้ว แต่นายกแม่ลูกอ่อนคงรับไม่ไหว หากบริหารประเทศไปเจอนักร้องจัดหนักไป มีเค้าครับว่าแม้กระทั่งนโยบายแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตที่มีปัญหาทั้งในเชิงเทคนิคและกฎหมายมากมาย อาจต้องเปลี่ยนโฉม ไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับวอลเล็ตอีกต่อไป หรืออาจไม่มีเฟส 2 เรื่องมันเป็นแบบนี้ครับ วันนี้ 13 กันยายน ขุนคลังพิชัยชุณหวชิระบอกกับนักข่าวเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตเฟส 2 ว่า ขอดำเนินการเฟส 1 ให้เสร็จก่อน ที่น่าสนใจคือ นักข่าวถามนำว่า เฟสที่ 2 จะสามารถดำเนินการภายในปี 2567 ได้หรือไม่ คำตอบทำเอาประชาชนกว่า 30 ล้านคนที่ลงทะเบียนรับเงินดิจิตอลวอลเล็ตถึงกับหงายหลัง ไม่น่าจะทันครับ มีคำถามต่อเนื่องว่า หากเป็นปี 2568 ในเฟสที่ 2 จะสามารถดำเนินการได้ภายในเดือนใด ขุนคลังตอบว่า เราจะดูความต่อเนื่องอีก 2-3 เรื่อง โดยจะดูพร้อมๆกันว่าอันไหนดีที่สุด ส่วนจะได้ไตรมาสไหนนั้นจะต้องขอดูหลังจากนี้ก่อน ส่วนการจ่ายเงินเฟสที่ 2 จะเป็นการแบ่งจ่ายหรือไม่ คำตอบคือ ก็ต้องดูหลายปัจจัยในความพร้อมทุกๆอย่าง รวมถึงความพร้อมของช่องทางการจ่ายด้วย อีกประเด็นที่สำคัญคือ งบประมาณที่เหลือจะไปดำเนินการในโครงการใด หากว่าไม่นำมาใช้ในโครงการนี้ หรือมีโครงการอื่นรองรับแล้ว อย่างเช่นเรื่องการลงทุนต่างๆ พิชัยตอบว่า เรื่องนั้นเราถือว่ามีความสำคัญ ถ้าอะไรตัดปัญหาและสร้างความเข้มแข็งให้ประเทศก็ต้องมาที่หนึ่ง มีคำถามว่า จ่ายผ่านพร้อมเพย์หรือผ่านระบบอื่น คำถามนี้สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน เพราะสะท้อนถึงอนาคตของนโยบายดิจิตอลวอลเล็ต พิชัยตอบว่า ขอดูทั้งหมดก่อนนะครับ อย่างที่ผมเรียนเรื่องระบบ ให้คำตอบแบบนี้แสดงว่ารัฐบาลเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าจะแจกผ่านวอลเล็ตหรือไม่ สรุปคือใครที่ลงทะเบียนไปแล้ว ปีนี้ก้มหน้าก้มตาทำงานรับเงินเดือนกันต่อไป ที่ไม่มีเงินเดือนก็หารายได้ทางอื่นไปตามปกติ ยังไม่ต้องฝันถึงเงินหมื่น ส่วนปีหน้าจะแจกเมื่อไหร่ก็ยังไม่มีคำตอบ เพราะรัฐบาลต้องดูความต่อเนื่องของอีก 2-3 เรื่อง แต่ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไร จ่ายเงินแบบไหนก็ยังไม่รู้ นี่คือสถานการณ์ล่าสุดของนโยบายแจกเงินให้ประชาชนหัวละ10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ต คือไม่มีอะไรคืบ แล้วรัฐบาลติดอะไรถึงไม่สามารถแจกเงินเฟส 2 ได้ภายในสิ้นปีนี้ รัฐบาลไม่เคยบอกประชาชนว่าติดอะไร เฟสแรกแจกเงินสดให้กลุ่มเปราะบาง 14.2 ล้านคน หากไม่ผิดพลาดอะไร รัฐบาลจะแจกในวันที่ 25 กันยายนนี้ ก้อนนี้ใช้งบประมาณ 1.4 แสนล้านบาท จากงบเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณ 2567 ถ้าแจกไม่ทันเดือนกันยายน ซึ่งเป็นเดือนสิ้นปีงบประมาณ ก็จบเฮครับ ไปแจกเดือนตุลาคมไม่ได้ เพราะเสี่ยงทำผิดกฎหมายงบประมาณ ประเด็นที่ขุนคลังบอกว่าก่อนแจกเฟส 2 ต้องดูความต่อเนื่องอีก 2-3 เรื่องจากเฟสแรก ดูอะไร ในเมื่อก่อนหน้านี้รัฐบาลยืนยันเสียงแข็งว่าเฟสแรกแจกเงินสด เฟส 2 แจกผ่านดิจิตอลวอลเล็ตเพราะมันคนละเงื่อนไข รัฐบาลควรบอกกับประชาชนตรงๆว่าสุดท้ายแล้วมีเฟสเดียว คือแจกเฉพาะกลุ่มเปราะบาง ไม่ใช่สร้างความหวังไปเรื่อยๆ นโยบายนี้พูดมาร่วม 2 ปีแล้วนะครับ แต่เพราะขุนคลังคนนี้ตอบทุกเรื่องแต่ไม่ชัดสักเรื่อง มันจึงเกิดข้อสงสัยไม่หยุดหย่อน ที่นักข่าวถามว่างบประมาณที่เหลือจะไปดำเนินการในโครงการใด แทนที่จะยืนยันว่าไม่มีงบเหลือเพราะแจกเฟส 2 ด้วย กลับตอบว่าเรื่องนั้นเราถือว่ามีความสำคัญ ถ้าอะไรตัดปัญหาและสร้างความเข้มแข็งให้ประเทศก็ต้องมาที่หนึ่ง หมายความว่าจะเอาเงินไปใช้ในโครงการอื่นใช่หรือไม่ ไปสร้างความเข้มแข็งให้ประเทศ การตอบแบบนี้เท่ากับการล้มเฟส 2 ก็นับเป็นเรื่องดี แต่ก็ควรพูดให้ชัดกว่านี้ เอาให้ชัดว่าทำแท้งอย่างน้อยๆ ประชาชนที่ลงทะเบียนไปแล้วกว่า 30 ล้านคนจะได้ไม่ต้องรอ ครับ ข้อเท็จจริง รัฐบาลยังไม่สามารถพัฒนาระบบที่รัดกุมขึ้นมาได้ ธนาคารหลายแห่งยังไม่ให้ความร่วมมือเพราะเกรงถูกดักล้วงข้อมูล เกิดเงินลูกค้าหายเกลี้ยงบัญชี ใครจะเป็นฝ่ายรับผิดชอบ อีกทั้งนโยบายนี้อาจผิดกฎหมาย เมื่อรัฐบาลตั้งการ์ดสูง จึงมีแนวโน้มว่าจะมีเพียงเฟสแรกเท่านั้น ซึ่งเป็นการช่วยเฉพาะกลุ่มเปราะบางตามคำแนะนำของแบงก์ชาติ TDRI ก่อนหน้านี้ เท่ากับเป็นการลดความเสี่ยงทั้งปวง การแก้ปัญหาการเมืองจากความไม่พอใจที่รัฐบาลยกเลิกนโยบายแจกเงินเฟส 2จะง่ายกว่าการตามแก้ปัญหาข้อกฎหมาย เพราะนโยบายนี้ซุ่มเสี่ยงที่จะขัดต่อกฎหมายมาตลอด ที่ผ่านมาไม่ว่าจะปรับนโยบายกี่ครั้ง ก็ยังมีการทักท้วงท้วงติงเรื่องข้อกฎหมายอยู่ตลอดเวลา คำถามคือ รัฐบาลกำลังจะเลี่ยงไม่ให้เกิดนิติสงครามตามความคิดของรัฐบาล เพื่อไม่ให้มาดามแพรติดบ่วงใช่หรือไม่ ถ้าถอยด้วยเหตุผลนี้มีเรื่องน่ากังวลไม่น้อย อีก 3 ปีที่เหลือรัฐบาลจะบริหารประเทศอย่างไร หากบริหารไปกลัวนักร้องไป ประชาชนแทบไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย เพราะนั่นเท่ากับรัฐบาลไม่ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆเลยเช่นกัน ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอเป็นประจำ สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty